สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็มานัดกันนะคะไปซื้อหมูกันนะคะไปกันค่ะไปกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ แล้วเราจะไปทำแกงอ่อมกันนะคะอ่อมหมูนะคะไม่รู้จะทำอะไรกินนะคุณผู้ชมค่ะเย็นมาเนาะกับข้าวเนาะ น่าเบื่อเหมือนกันนะ คิดเมนูไม่ออกนะคะก็เลย รู้ละอยากกินอะไรนะก็เลยจัดไปนะคะคุณผู้ชมค่ะไปกันค่ะไปกันค่ะ ค่ะมาซื้อหมูนะคะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้นะคะ เจ๊เขาพูดเพราะมากเลย มาช่วยซื้อได้นะคะนี่ค่ะมาได้นะคะ
ก็ได้หมูประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ นี่ 2-3 อย่างนะคะ อันนี้ก็ผักค่ะ ซื้อแล้วนะคะ หมูพี่เขาสดอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันจะถ่ายรอบๆให้ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ ลูกค้ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ลำไยก็ถูกค่ะช่วงนี้นะ อินทผลัมก็ถูก 80 นะวันนี้ลูกใหญ่ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ ให้ลูกค้าเลือกเองได้ด้วยนะเห็นไหมคะนี่ค่ะ สุกกำลังกินนะคะเจ้านี้มันยังไม่เคยกินนะคะ
ใบมะกรูดนี่คุณผู้ชมค่ะนี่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 งามไหม ข้างบนโน่นงามนะข้างบนโน่นนะคะ นี่เราจะเอาไปใส่แกงอ่อมกันนะ นะคะเนี่ยค่ะเอ้า <laughs> หักเลยหักเลยเอาหัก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 เลยนะ นี่นะ หักเลยนะได้ไหมเนี่ยมันต้องเอาไปเอามีดแล้ว หักไม่ได้เหนียวนะคะ ใช้มีดแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เตรียมของไว้แล้วนะคะ มีพริกนะคะมีกระเทียมนะคะมีหอมแดงหอมแขกนะคะนี่ก็ตะไคร้ข่านะคะ ใบมะกรูดของเรานะคะแล้วก็อันนี้ ปลาร้า เกลือนะคะแล้วก็มะขวงข้างล่างนะคะ แล้วก็หมูที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะสดๆเลยนะ นี่3ชั้นนะคะ แล้วก็หมูนะคะเนื้อหมูนะเอาเนื้อใส่ด้วยนะคะแล้วก็เครื่องในนะคะนี่ค่ะ เครื่องในเขาขายจานละ40นะถูกมากเลยนะคะได้เยอะเลยนะคะ ใส่แบบเต็ม ล้นจานเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ มีปอดมีตับมีหางหมูนะคะ นี่มะข่วงนะคะมะข่วงค่ะหรือพริกพานนะคะ ก็เตรียมนะคะ มีต้นหอมผักชีอะไรก็ใส่ไปนะคะ
นี่ก็ต้มน้ำรอไว้แล้วนะคะแล้วเราก็จะหั่นหมูใส่กันเลยนะคะ อันนี้หมูอันนี้มันล้างเกลือแล้วนะคะ หั่นให้พอดีคำนะคะ หอมนี่จะใส่แทบทุกอย่างนะมี เนื้อหมูก็ใส่มีกระดูกหมูก็ใส่มี อะไรเครื่องในก็ใส่นะคะแล้วก็เลือดหมูนะคะ ตำพริกแกงแบบทางบ้านๆนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ นี่เราก็จะเอาใส่ลงไปต้มเลยนะคะ หมูพวกนี้ด้วยนะนี่ ที่เตรียมไว้นะคะนี่ค่ะ นี่อันนี้มันจะหั่นนะคะ เดี๋ยวใส่บางส่วนไปก่อนนะนี่ เอาอันนี้ใส่ไปก่อนนะเพราะกระดูกหมู นะ ค่ะ แล้วก็จะหั่นอันนี้นะ น้ำเดือดแล้วนะคะใส่เลยนะคะเทน้ำออกที่ค้างๆเนี่ยนะคะเททิ้งค่ะ ใส่เลยนะคะ ต้มรอ ต้มไปก่อนค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะต้มไปนะคะ อันไหนที่ใหญ่ก็ต้องสับนะคะนี่ค่ะอันนี้หางหมูนะ หางหมูใหญ่มากเลยนะก็ต้องสับนะคะ เอ้ยล้าง <laughs> ต้มไปค่ะต้มไปนะคะ มันขอหั่นหมูก่อนนะคะ พวกเศษเนื้อพวกอะไรนะ เขาเอามาทำกันนะคะคุณผู้ชมคะ หั่นให้พอดีคำนะคะใครชอบเล็กใหญ่ตามนั้นเลยนะ มาดู หั่นหมูกันนะคะ แล้วก็จะตำน้ำพริกนะคะ ต้มอีกนานค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องเติมน้ำอีกนะเพราะว่าจะมีเครื่องในนะคะเครื่องในอีกนะคะต้องเติมอีกนะคะ ค่ะต้องเติมอีกต้มไปเรื่อยๆนะคะ ที่เขาหั่นมาให้มันใหญ่ไปนะคะเราก็จะมาหั่นใหม่นะคะ ตอนนี้มันก็หั่นไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะมันก็จะหั่นไปแล้วนะอันนี้หั่นไปแล้วนะคะนี่ค่ะ หั่นพอดีคำนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะอันนี้หั่นพอดีคำนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต้มไปนะคะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะอ่อมไปเรื่อยๆนะคะต้มไปเรื่อยๆอ่อมไปเรื่อยๆนะคะ คือว่าทำให้เปื่อยเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต้มไปค่ะเดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกันนะคะไปกันค่ะ
มาตำน้ำพริกกันค่ะคุณผู้ชมค่ะใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ข่านะคะใช้ข่าแก่ๆเลยนะคะนี่ไงแก่ใช้ดีนะ <laughs> ตำให้ละเอียดเลยค่ะ นี่ละเอียดแล้วนะคะ ต่อด้วย กระเทียมนะคะ ต่อด้วยตะไคร้นะคะ ตำไปค่ะ ต่อด้วย มะข่วง พริกพานนะคะนี่ค่ะเอาเม็ดดำๆออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่เราเอาเม็ดออกหมดแล้วนะคะใส่ไปนะคะ ต่อด้วยพริกนะคะใส่มากน้อยตามใจชอบค่ะตามไปค่ะ ตำให้ละเอียดเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตำละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะยิ่งดีนะคะต่อด้วยหอมแดงนะคะหอมแขกนะคะ มาใช้หอมแขกค่ะหอมแดงไม่มีนะคะใช้แทนนะคะ ใครมีหอมแดงใส่หอมแดงนะคะ
ทำได้แค่นี้นะคะ ละเอียดแค่นี้ละเมื่อยแล้วนะคะก็เอาไปใส่แกงเลยนะคะ ใส่ต้มได้เลยนะคะ ตอนนี้หมูเริ่มเปื่อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่พริกน้ำพริกกันนะคะ ใส่แบบนี้แล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ชูรสรสดีนะคะ รสดีนะคะ ชูรสนะคะ ตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านะ อย่าเพิ่งใส่เกลือนะ ใส่นิดนึงนะคะ ใส่นิดนึง อย่าเพิ่งใส่เกลือนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีเลือดอีกนะคะ เกลือพอแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่เลือดนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เลือดนะคะ ใส่ให้มันข้นนะคะ นี่เอาข้นแค่ไหนนะ ก็ใส่ดูนะคะ เอาข้นแค่ไหนนะคะ นี่ก็เป็นแกงอ่อมแล้วนะคะ ใส่อีกหน่อยก็ได้นะคะ นะคะนะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เป็นแล้วยังเป็นแกงอ่อมแล้วยังคะ ต้องอ่อมนานๆนะคะ ให้มันเปื่อยนะคะนี่ค่ะ บางคนเขาก็จะใส่ยอดฟักไปด้วยนะ อยากกินแบบ อยากกินยอดฟักอะไรเงี้ย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วย ใบ มะกรูดนะคะ แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะคะ เค็มหรือไม่เค็มก็เดี๋ยวก็ปรุงเอานะคะ ต่อไปเราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ตักเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะ นี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมของเรานะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวต้นหอมผักชีของเราจะ เหลืองให้ไปหมดนะคะ เป็นจังไดเป็นจังไดนะคะนี่ค่ะ แกงอ่อมของเรานะคะ นี่ อยากกินอะไร ใส่นะคะ อยากกินอะไร ใส่มาเลยนะคะเนี่ยค่ะ น้ำมันก็เอาไปกินกับขนมจีนได้นะคะอร่อยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะแกงอ่อมอ่อมอ่อมหมูของเรานะคะเสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ นี่แล้วก็จะ ทำให้มันสวยๆแล้วก็เราก็จะไปทำหน้าปกกันนะคะ ชมค่ะมาค่ะนี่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 นะคะมาค่ะมาค่ะชิมนะคะชิมนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือแล้วนะคะรสชาติเผ็ด <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้3ชั้นเลยนะคะนี่ค่ะ อ่อมก็คือว่าอ่อมแบบต้มนานๆนะคะ ทางเหนือก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทางนี้ก็ภาคกลางก็ข้าวสวยมากนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อยากกินอะไรใส่เข้าไปนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ โอเค นะคะคุณผู้ชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> ตั้งกล้องต่ำไปนิดนึง